บาท น่าไหว้ นี่แหละจะได้ตั้งแต่ผู้นี้ผู้นี้ไง อีสาผู้เดียว
มียีราฟนะครับ ไม่มีม้าลายด้วยนี่ม้าลาย ว้าว มีนกกระจอกเทศด้วย นี่นกกระจอกเทศ อืมสกายวอล์ก จอกเทศมาทำอะไรเนี่ย โอ้นี่ยีราฟคนขึ้นไปให้อาหารยีราฟ ก็ข้างบนคนขึ้นไปสกายวอล์ก นี่
ที่นอนเลย
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่สกายวอล์กนั่นนะครับ มองลงไปก็จะเห็นม้าลาย นี่ม้าลายอยู่นี่
เหนื่อยเดี๋ยวป้าจะอุ้ม
แล้วก็เหนื่อยมากเลย อันนี้ก็ นี่ยีราฟที่เขาให้อาหารอยู่ตรงนี้นะครับ เราอยู่บนนี้
ไหนยีราฟอยู่ไหน
โอ้ โอ้ครับ
ทำไม
สกายวอล์กนะครับนี่ดู ว้าวสกายวอล์ก
คุณยายไป
นี่นะครับสกายวอล์กอ้าวเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้นะครับ นะครับสกายวอล์กมี นิดนึงนะครับมีจก
ไปเดินออกไปปะ
นี่ นี่มาแล้วนี่
มาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้วนี่เอาให้มันเลยพี่นาวา
ทางนี้นี่
ให้มันกิน งำโอ้
ไปเดินเข้าไปดิมามานะนี่
ช่วยมันก็กินไม่
ตัวใหญ่มันชอบกินกล้วยนะ งำงำ
มา
หมดละ มันกินหัวอาหารแล้วนี่เห็นไหมนี่
เยอะแค่เลย แค่เลย
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เยอะแค่
ไปดูช้างนะครับช้าง ช้างสองตัว มาดูช้างกัน
ยก
นี่
เอาเลยนะ
นี่ช้าง อันนั้นบ้านช้าง
ดูใกล้ๆครับกลัวทำไมโนเสาร์ โนเสาร์เป็นหุ่นโนเสาร์เฉยๆนี่โอ้มานาเห็นโนเสาร์ตัวใหญ่ มานาจะไปดูตัวใหญ่อย่างเดียว โอ้ยพี่นาวาจะไปดูตัวไหนตัวใหญ่เหรอ ไปเลยไปดูตัวใหญ่เลย
มันมันอ้าปาก
อ่า
มีคนเข้าไปไหม
ไหน
มีไหม
โอ้อ้าปากอยู่เนี่ย นี่เลเมอร์อะไรเนี่ย ตัวหางยาวๆเนี่ย มันคือตัวอะไรเนี่ย ลามะ ลามะ มันคือตัวลามะ
เอามาไม่ใช่แล้วตัวอะไรอ่ะ
ลามะ ปลานะให้มันกินเห็นไหมนะ ไปที่ตกปลาให้น่ากิน โอ้ย เอาปลาให้มันกินปลาทู มัน นี่งำ
มานะชนชน
หักเข้าไปลูก
ระวังทางต่างระดับ ทางขึ้น
ตัวใหญ่หรือเปล่า ส่องกล้องแล้วเห็นมันตัวใหญ่หรือเปล่า อุ้ย เจมบ็อกหรือเจมบอลเนี่ย อุ้ยน่ากลัวจังเลยเขายาว อุ้ย เจมบ็อก นี่คือตัวเจมบ็อก อันนี้คือแรดอ๋อแรดตัวใหญ่มาก โอ้ ตามันอยู่ไหนนี่ โอ้ย แรดอย่างทนไม่ไหว นี่ครับ เจมบ็อก นี่คือเจมบ็อกนะครับ เจมบ็อก เจมบ็อก ครับลิงห้อยโหน โอ้ยลิง นั่นลิงน้อยด้วยมีลิงน้อยด้วย โอ้ยลิงน้อย นั่นลิงน้อยมันห้อยโหนอยู่ โอ้ยเหมือนมานาเลยลิงน้อยน่ะ
ชะนีมือขาว
โอ้ยลิงน้อย ไลออน โอ้ยเห็นหรือเปล่าสิงโต
มันมีเมียด้วย
มองไม่เห็นเลย
มีตัวผู้เอ้ยตัวเมียด้วย
โอ้ย สิงโต เสียงสิงโตร้องครับโอ้ย โอ้ย สิงโตมันร้องโฮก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 อยู่ นี่ลูกสิงโตกับแม่สิงโต กำลัง หยอกล้อกันอยู่มัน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  จระเข้ จระเข้จริงๆด้วย
ไปไหนอ่ะ
อืมจระเข้
ลำ
จระเข้ใหญ่
แต่นี่ก็ขาลาแล้ว
ฮิปโปฮิปโป
เหมือนฮิปโป
ฮิปฮิปโปฮิปโปลอยน้ำ
พี่นาวามาดูฮิปโปลอยน้ำ นู่นตัวนี้มันขึ้นน้ำนี่ทางนี้
โอ้ฮิปโป โปเตมัส
โอ้ทำไมมันตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย กูโยนเข้าปากมันเลยนะเนี่ยง่ำเลย
มีนี้ด้วยนะ
ก็ได้
ไหนบอกว่าหมดแล้วอ่ะ ยังไม่หมด
นี่
เหลือกี่บาท
อ้าปากแล้วเอ
อ่ายังกินเต็มปากอยู่เลย
้ย
หนูเจออันนี้อ่ะ
เอาเมื่อกี้อ่ะ ตัวน้อย
เอานี่นี่อ้าปากแล้วนี่อ้าแล้วอ้าแล้วอ้าแล้วโยนโยนโยน
หน้าปากแล้วน่ะดูนะ เอ้า ไม่เข้าปากทำไงโอ้ย